ทุกคนนะฮะวันนี้นะครับ เราทุกคนในประเทศนี้รู้เช่นเห็นชาติรู้เห็น กันพร้อมๆกันนะฮะมัน มันจะมีอยู่อยู่แค่ไม่กี่คนหรอกนะฮะแค่ไม่กี่กลุ่มกลุ่มเล็กๆนะฮะที่ไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจแล้วก็ยัง อาจจะยังต่อต้านอยู่นะฮะ ทุกคน เห็น เขมรไหมเขมรเนี่ยเขาไม่มีการอัปเกรด ไม่มีการอัปเกรดอาวุธนะทุกคนนะฮะ ด้วยความที่เขาอาจจะ คอร์รัปชันมากกว่าบ้านเราอ่ะ บ้านเราก็มีคอร์รัปชันแต่บ้านเขาอาจจะ คือฮุนเซนเนี่ยอาจจะคอร์รัปชันแบบมหาศาลเลยนะฮะจนไม่มีเงินอัปเกรดกองทัพทุกคน นะฮะ ทุกคนเขมรเขามีนะเขามีเครื่องบินนะเขามีมิกยี่สิบเอ็ดนะฮะถ้า เราดูตามประวัติศาสตร์เนี่ยนะฮะเขาจะมีเครื่องบินมิกยี่สิบเอ็ดตอนเขมรแดงตอน